สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC แฟนๆของช่องเทพบอลทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยังกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับเบนเทพบอลคนนี้คนดีคนเดิมนะครับ กลับมาเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ FC กันเหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงยูโร 2024 นะครับ วันนี้จะมีอยู่ 4 คู่ด้วยกัน แต่ว่าในหน้าช่องดีๆแบบนี้เบนจะนำมาเสิร์ฟพี่ๆกันก่อน 3 คู่ที่น่าเชียร์นะครับ จะเป็นกลุ่ม C และก็กลุ่ม D ของยูโร 2024 วันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์กับเบนเทพบอลคนดีคนดีคนเดิมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC ในหน้าช่องเทพบอลแบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วย จะได้ทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับ มาฝากพี่ๆ FC ทุกๆวันแบบนี้ทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากพี่ๆ FC ทุกๆวันแบบนี้ และที่สำคัญเลยนะครับแฟนๆ FC ท่านใดที่กำลังลังเลใจอยู่นะครับไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายบอลไลฟ์สายบอลสด รวมไปถึงแนวทางดีๆ ที่จะให้มากกว่าในหน้าช่องนะครับก็ลองเปิดอกเปิดใจ มาทำความรู้จักกับเบนเทพบอลนะครับมาทำความรู้จักกับทีมงานเทพบอลการันตีความฟิน การันตีความสดชื่นทุกวันทุกวี่ทุกวันกันอย่างแน่นอนนะครับง่ายนิดเดียว add ไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ @bz911 นะครับทักเข้ามากันเยอะๆนะครับผมและอีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนจะปักหมุดไว้ให้นะครับวันนี้หลักๆเลยนะครับ3คู่หน้าช่องเบนก็คงจะมองที่ยูโรทั้ง3คู่เลย แต่วันนี้ลงแข่งมีอยู่4คู่ด้วยกันนะครับจะเป็นกลุ่ม C 2 คู่ และก็กลุ่ม D 2 คู่นะครับผมในวันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 นะครับอ่ะไม่รอช้ากันเลยดีกว่า เราไปมองที่คู่แรกที่น่าเชียร์กันเลยวันนี้นะครับขอมองที่กลุ่ม D กันก่อนเลยนะครับจะเป็นตาไก่ฝรั่งเศสเจอกับทางโปแลนด์คู่นี้คิกออฟเวลา 23:00 น.นะครับ เรามามองจากโจทย์ที่ฝรั่งเศสเปิดมาวันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับวันนี้ฝรั่งเศสเปิดมา โจทย์คือต้องบังคับชนะโปแลนด์แล้วต้องทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปค่อยจะเฮเต็มๆทำ1ประตูฝรั่งเศสไม่เพียงพอวันนี้ต้องทำ2ประตู3ประตูฝรั่งเศสค่อยจะเฮเต็มๆมาดูสถานการณ์ในกลุ่ม D กันหน่อยนะครับกลุ่ม D จะประกอบไปด้วยเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสออสเตรีย และก็โปแลนด์นะครับยังไม่การันตีทีมไหนที่จะผ่านเข้าไปในรอบน็อกเอาท์16 ทีมสุดท้ายเพราะว่าลำดับ1จ่าฝูงอย่างเนเธอร์แลนด์มี4แต้มฝรั่งเศสมี4แต้มออสเตรียมี3แต้มแล้วก็บ๊วยของกลุ่มอย่างโปแลนด์ไม่มีแต้มนะครับคือโปแลนด์นะครับผมสภาพตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าน่าจะการันตีการไม่ได้ไปต่อแล้วอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็จะมีลุ้นนะครับเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสและก็ออสเตรียแต่คู่ที่เราจะหยิบยกมาคู่แรกจะเป็นฝรั่งเศสกับโปแลนด์ด้วยโจทย์ด้วย head to head ที่เปิดมาวันนี้นะครับเคยเจอกันมา3ครั้ง3คราวนัดล่าสุดย้อนกลับไปในบอลโลกนะครับปี 2022 ฝรั่งเศสชนะโปแลนด์ 3-1 นะครับและก่อนหน้านั้นก็ต้องย้อนกลับไปในปี 2011 เป็นบอลกระชับมิตรเตะที่บ้านโปแลนด์ฝรั่งเศสบุกไปชนะ 1-0 ผลงานของฝรั่งเศส 2 นัดล่าสุดนะครับผมเก็บมาได้ 4 คะแนนนะครับผมคือนัดเปิดสนามชนะออสเตรีย 1-0 แล้วนัดล่าสุดเสมอกับเนเธอร์แลนด์ 0-0 ด้วยความพร้อมวันนี้นะครับผมตัวหลักกัปตันทีมอย่างคลียน เอ็มบัปเป้น่าจะพร้อมแล้วออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงนะครับส่วนตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นอองตวนกิดมันหรือกองตุ้ยวันนี้ก็พร้อมนะครับสภาพร่างกายพร้อมเต็มเปี่ยวส่วนทางโปแลนด์วันนี้ก็ต้องสู้เต็มที่เหมือนกันนะครับถึงว่าจะตกรอบก็ตามทีแต่ด้วยศักดิ์ศรีและด้วยอะไรหลายๆอย่างเพราะว่า2นัดที่ทำการแข่งขันในยูโรรอบนี้เก็บมาได้สักแต้มเลยนัดแรกแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์2-1และนัดล่าสุดก็แพ้ให้อับออสเตรีย3-1คู่นี้นะครับด้วยความพร้อมที่เปิดมาแบบนี้นะครับคุณภาพนักเตะก็ต้องยกให้ตาไก่ฝรั่งเศสดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพนักเตะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพทีมและเบนยังเชื่อว่าฝรั่งเศสวันนี้มีเอ็มบัปเป้น่าจะมีความดุดันมีคุณภาพแนวรุกที่โดดเด่นกว่าเลือกเชียร์ฝรั่งเศสได้เลย1ตุงมีให้เราเห็นแน่นอนรอตุงที่2เพื่อจะยิ้มเต็มคำได้เลยลุยกันต่ออีกหนึ่งคู่ในกลุ่มดีนะครับผมจะเป็นทางเนเธอร์แลนด์เจอกับทางออสเตรียโจทย์คู่นี้เปิดมาให้สังอัศวินสีส้มเปิดมาคือต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆเสมอไม่เพียงพอนะครับเสมอเนเธอร์แลนด์วันนี้ต้องเสียหูไปข้างหนึ่งเนเธอร์แลนด์ตอนนี้มีอยู่4แต้มส่วนออสเตรียมีอยู่3แต้มนัดล่าสุดของเนเธอร์แลนด์เสมอกับฝรั่งเศสมา0-0กินกันไม่ลงส่วนทางออสเตรียนัดล่าสุดนะครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากคือการอัดโปแลนด์ไป3-1เรามามองจาก head to head ที่เจอกันเลยนะครับเคยเจอกันมา6ครั้งเป็นทางเนเธอร์แลนด์ที่ชนะทั้ง6ครั้งเลยในนัดล่าสุดที่เจอกันย้อนกลับไปในปี 2021 ในยูโรรอบคัดเลือกเนเธอร์แลนด์เล่นในบ้านตัวเองชนะออสเตรีย2-0ด้วยคุณภาพตอนนี้นะครับเบนซ์มองว่าเนเธอร์แลนด์กับทางออสเตรียนะครับผมคือหลักๆเลย2ทีมนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านเข้ารอบก็เปิดกว้างเหมือนกันเพราะว่าเนเธอร์แลนด์ก็มี4แต้มส่วนทางออสเตรียก็มีอยู่3แต้มวันนี้เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับจะเป็นเกมที่เปิดหน้าใส่กันแต่ถ้าเรามามองโดยภาพรวมๆแล้วยังเชื่อว่านะครับภายใต้การทำทีมของราล์ฟ รังนิกนะครับในการ pressing ที่ดุดันแล้วนัดล่าสุดทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากคือการชนะโปแลนด์มา3-1คู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์2มุมนะครับน่าจะยกหยวนกันไปน่าจะแบ่งแต้มกันไปแนะนำเลือกเชียร์ที่ออสเตรียจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยปิดท้ายคู่ที่3ในยูโรวันนี้ที่น่าเชียร์เบนจะหยิบยกนะครับของกลุ่ม C มาพูดคุย1คู่จะเป็นทีมชาติขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษจะเจอกับทางสโลวีเนียคู่นี้โจทย์เปิดมาให้ทีมชาติอังกฤษต้องบังคับชนะแล้วทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปค่อยจะเฮเต็มๆนะครับ1ประตูทีมชาติอังกฤษวันนี้ไม่เพียงพอต้องทำ2ประตู3ประตูค่อยจะยิ้มเต็มๆคำคือต้องมามองถึง สถานการณ์ของกลุ่ม C กันหน่อยนะครับ กลุ่ม C จะประกอบไปด้วยอังกฤษ เดนมาร์ก สโลวีเนีย และก็เซอร์เบีย กลุ่มนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายทั้ง 4 ทีมก็เป็นได้ เพราะถ้าเรามามองจากตารางคะแนนตอนนี้อังกฤษมีอยู่ 4 แต้ม เดนมาร์กมีอยู่ 2 แต้ม สโลวีเนียมีอยู่ 2 แต้ม แล้วก็เซอร์เบียมีอยู่ 1 แต้มนะครับ แล้วผลงานช่วงที่ผ่านมานะครับ อังกฤษต้องยอมรับว่าเป็นทีมเต็งที่ไม่น่าเป็นทีมเต็งเลยก็ว่าได้นะครับ นัดแรกชนะทางเซอร์เบียมาแค่ 1-0 นัดล่าสุดก็เสมอเดนมาร์กมา1-1 แต่ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นบอกได้คำเดียวว่าหลายๆสื่อหลายๆสำนักตำหนิทางเซาเกตเต็มๆเลย วันนี้ต้องมาเดาใจเซาเกตกันหน่อยว่าจะจัดตัว 11 ตำแหน่งเหมือน 2 นัดที่ผ่านมาหรือเปล่า เพราะว่า 2 นัดที่ผ่านมาไม่ว่าเจอกับเซอร์เบียหรือเดนมาร์กจัด 11 ตัวจริงเหมือนกันทั้ง 2 เกมเลย เชื่อว่าวันนี้ต้องเดาใจเซาเกตสักหน่อย แต่ถ้าเรามามองโดยภาพรวมๆเลย ผลงานและฟอร์มการเล่นรวมไปถึง 2 นัดที่ผ่านมา เบนมองว่าถ้าอังกฤษเล่นแบบเดิมจัดแบบเดิมมีสิทธิ์ที่จะไม่ชนะทางสโลวีเนียก็เป็นได้ คู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ 2 มุม เชียร์ที่สโลวีเนียได้เลยนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นหลักๆของทีมชาติอังกฤษก็ยังอยู่กันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่เคน จูดเบลลิงแฮมอย่างนี้นะครับ อยู่กันครบดีเคนไลท์อย่างนี้อยู่กันครบ เพราะว่าเป็นทีมขวัญใจมหาชนอยู่แล้ว เหมือนที่เบนบอกว่าวันนี้ต้องเดาใจเซาเกตกันหน่อย แต่เบนเชื่อว่าถ้าเรามองจาก 2 เกมที่ผ่านมา เลือกเชียร์สโลวีเนีย 2 มุมสวยจัดๆดีกว่า วันนี้สโลวีเนียจะมีแต้มเป็นอย่างน้อย หรือถ้าอังกฤษจะชนะน่าจะเบียดชนะด้วยสกอร์ห่างแค่ลูกเดียว ด้วยโจทย์ด้วยกระแสเปิดมาวันนี้มองว่าแพงเกินไป นี่คือ 3 คู่น่าเชียร์ประจำวันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 นะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากัน คู่แรกนะครับเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ฝรั่งเศสนะครับ วันนี้จะถล่มโปแลนด์แบบราบคาบ คู่ที่ 2 แนะนำเลือกเชียร์ที่ออสเตรียจะมีแต้มเป็นอย่างน้อย และคู่ที่ 3 เลือกเชียร์ 2 มุมอย่างสโลวีเนียสวยจัดๆเลยครับ ส่วนพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มันมากกว่าในหน้าช่องก็ลองเปิดอกเปิดใจ มาเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเทพบอลเปิดอกเปิดใจเข้าหมู่บ้านเบนเทพบอลการันตีความสดชื่นเต็มคำเต็มเหนียวกันอย่างแน่นอน แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @bz911 หรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้ขอให้พี่ FC ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุก โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว